ละแจกไปเถอะ สองคนเหรอ อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ดูก่อน โหนี่ โอ้คงคงไม่ลื่นนะนะ
โอ้ทางดีเว้ย
โอเค ไม่ลื่นไม่ลื่น <coughs> โอ้ เหรอ โอ้ รู้จักวัดเราด้วยเหรอ โอ้ไม่เห่าไม่เห่า โอ้ อยู่กันกี่คนเนี่ย อันนี้ก็ได้โยมไม่เป็นไรโยม
อยู่สามคน
อยู่กี่คนเหรอ
สามคนจ้ะ
สามคน อ๋อ
แม่ลูก
อ๋อพ่อแม่ลูก
ครับ ไอ้ซี
เอา
ยูเจเจ
เอามาชุดหนึ่งเลยวอมาเอามาชุดหนึ่ง
ครับครับ
อ๋อ
นี่หมูฮะ
นี่หมู่ห้าอ๋ออ๋อรู้จักวัดผมด้วยเหรอ
อ๋อรู้จักว่า
เหรอ อ๋อ
หมูฮะ วัสมิกี้ก็ บางทีบางทีบอก
เออบงตีบนบงตีบงตีล่าง
อ่าบางทีล่างทุกอย่างทำกู
น่า
วัดไซทอง ไปทุ่งมาว่า
อ๋อ อ๋อ
ดีครับ
เออ เขาเขารู้วัดเราเขารู้วัดเราด้วยเออรู้ด้วย
เออ
<coughs> เออ
ฮ
โอ้ อ๋อนี่นี่นี่โยมดูดยาเส้นด้วยเหรอ
อะไรครับ
ดูดยาเส้นด้วยเหรอ
จ้า
อันนี้ทำไมซีก็
อ๋อ เออมา
อันเนี้ย
เออไหนไหนก็ไหนไหนแล้วขอสักมวนสิ
มันเป็นไหม <laughs> มันเป็นไหม
ไปไปครับมา
ลีปลาแล้ว
ออกไม่ได้อาจารย์
ไม่เป็นไร ดูได้ดูได้
ห้าไม้จ้า
อ่า
ห้าไม้
ทำไมซี
แล้วไอ้หนูเรียนเรียน
อ๋อ
โรงพยาบาลโพ
อื
กรมใช่ไหม
ม
อ๋อ กรมเอ้ยมอะไรเนี่ยมหกแล้วโอ้ใกล้จะจบแล้ว
ใกล้จะจบแล้ว
เอาไปต่อไหมต่อที่ไหน
ก็จุงจุงนี่แหละ
ระวัง
เขาจงจริงๆครับ
อืม
เฮ้ยไอ้ซี
ชื่ออะไรฮะ
อ่าอ่าลูก
อ่าชื่ออะไรอันเนี้ย
มาก็ยิ้มสวยด้วยมายิ้มสวย
หมาหยาครับ
เอานายนี่แหละ
อ๋อ
อันนั้นแล้ว
มายิ้มสวยป่ะ
นี่ก็ครับสวัสดีครับ
อ่าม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 าโอ้ยอ่ะสักมวนเถอะ มามาครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
นี่นี่ครับ
อืม
อันนี้
กลัวจะโดน
ผู้เลยก็รู้เลยนะทุกอย่างครับ
เหรอ
หมาหมายิ้ม
มายิ้ม
หมายิ้ม อะไร หมายิ้มได้
เอาไล่รู้แวก็รู้
หมายิ้มได้ หมายิ้มได้
เสื้อผ้านี่เอาไปเลือกเอานะ
อืม
หมายิ้มได้
อันนี้ขนมเนาะ มีครบเลยนะเนี่ยโยม มีข้าวมีไข่มีมาม่ามีเครื่องครัวน้ำปลาน้ำมันพืชปลากระป๋อง ฟักทองนมขนม
ครับครับ
ขอบคุณมากจ้า
ครับนี่
ครับผมครับวันนี้หลวงพ่อทำบุญแล้วก็พรุ่ง
ของ ของครัวหมดเนาะ
พรุ่งนี้เจ๊หน่อยครับ
อืม
ครับผม
ครับครับครับเอาละไปแล้วเดี๋ยวเย็น
อ่า
พอดีเดี๋ยว
ครับผม
ขอบคุณมากจ้า
เลาะแจกไปเรื่อยไปแล้วครับครับครับจำเริญพรครับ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 
ครับครับ อันนี้ก็บอก
ของครัวอยู่นี่นะของครัว
ครับ
ครับผม
ครับผม
อ่ะไปครับ
จ้าขอบคุณมากจ้า
ครับ
อันนี้โบเอาไหมจ้า
อืม อืม อะไรเหรอ
ต้นอะไรนะ ต้นอะไรนะ
อ๋อ บอลเหรอ
ขุดให้ใหญ่เลย
บอลอะไรอ่ะ เหรอ
อะไรเงินทองอะไรนี่แหละ
เออ
จำไม่ได้แล้ว
กระปุกที่หน้าศาลาแล้วกันพอดีเงินทอง อืม ใช่ เออ
ดีจังเลยตรงเนี้ย
ฝนกำลังตก เดี๋ยวฝากลูกศิษย์เลย ไก่เอ้ยรับจากโยมเขาด้วยนะ เออเออ
ขอบคุณมากนะคะ
ปลูกตรง ใส่กระถางหน้าศาลา จะเป็นต้นไม้ที่มงคลมาก ครับ ไปครับ ระวังระวังเด้อ <laughs> ไปครับ <laughs> อุตส่าห์ตั้งเป้าไว้ที่พุน้ำร้อนมาอยู่ที่บ้องตี้เฉยเลย <laughs> ไป <coughs> ตอนนี้เราก็ละกลับวัดนะครับมาทางบ้องตี้ จากพุน้ำร้อนห้วยน้ำขาว บ้านเก่า
ทรหดดีวันนี้
แล้วก็ มาทะลุบ้องตี้ครับ
วันนี้แจกของทรหดดี
กับ กับวัดพอดีเลยครับวันนี้ฝนก็กำลังจะตกนะครับ ก็มีความสุขในการแบ่งปัน แล้วก็ ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมที่ได้ร่วมบริจาค สิ่งของทั้งผักนะครับ
ชอบที่สูงเงินถึงกล้อง
แล้วก็ ปัจจัยที่ได้ มาร่วมซื้อของนะครับ ไปครับตอนนี้เราไปต่อครับ
ไปต่อ
ขอจำเริญพรครับ